สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน VinTer Story จะพาไปทานร้านติ่มซำที่กำลังอยู่ในกระแสโซเชียล ชื่อว่าร้านตวงติ่มซำตั้งอยู่ที่เจริญกรุง แปดสิบเก้า จะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านตวงติ่มซำนะครับผม เมื่อกี้ก็สั่งไปหลายรายการอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองดูนะครับว่าวันนี้จะสั่งอะไรมาบ้างแล้วหน้าตาแต่ละอย่างจะเป็นอย่างไรนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณมีตั้งแต่แพงสุดก็คือประมาณ หกสิบ บาท แล้วก็ราคาเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ บาทก็มีนะ สิบแปด บาทก็มี แล้วก็พวกน้ำเนี่ยก็รายการละประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ อ่า คิวที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบคิวเยอะหน่อยนะ แต่ว่าผมดูแล้วเข้ามาแป๊บเดียวก็คือได้กินแล้วอ่ะ มันไม่ได้นานมาก เพราะว่าเขา management ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแรกที่มานะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะครับ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูนะครับ อันนี้มาเสิร์ฟมาสองรายการแล้ว หลังจากที่เรานั่งได้แป๊บเดียวเอง ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับเขาจะมีอยู่สองอย่าง มีเป็นจิ๊กโฉ่วแล้วก็เป็นเหมือนน้ำพริกเผา นี่น้ำที่ประเด่นสั่งมาจีนนะครับ ของน้องมาสเตอร์ แล้วก็น้องมาวินเป็นเก๊กฮวย เดี๋ยวลองชิมในส่วนของน้ำจิ้มดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง น้ำจิ้มออกรสเปรี้ยวเลย เปรี้ยวเหมือนแบบเวลาเราไปกินขนมจีบโบราณอ่ะออกเปรี้ยวแบบนั้นเลย แล้วก็อันนี้น้ำพริกเผาอ่ะกลิ่นดีมากเพื่อนๆ เดี๋ยวลองผสมลงไปเลยแล้วกัน เฮ้ยกลิ่นหอมมากอันนี้ ลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอด เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งนะ คือชิ้นใหญ่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่หลังจากที่ใส่ตัว จิ๊กโชว์แล้วก็น้ำพริกเผาลงไป อ่าเดี๋ยวลองชิมดู อ่ะเดี๋ยวเราดูแต่ละเมนูนะครับ อ่านี้เป็นฮะเก๋า ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลากายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปานะ เสี่ยวหลงเปานะครับ กระดูกหมู นะครับ แล้วก็มีพวกกลุ่มของซาลาเปาทอดอะไรพวกเนี้ยนะครับ รวมๆมาขนมจีบ อันนี้ อันนี้เป็นขนมจีบนะครับ อันนี้เป็นซาลาเปานะครับ ผมก็มีรวมๆมาหลายไส้ นะครับ มีไส้ผักไส้หมูแดงไส้หวานด้วยไหม ไส้หวานด้วย อ่า แล้วก็อันนู้นคือน้องมาวิน อ่า สวัสดีครับหน่อยน้องมาวิน โอเค เดี๋ยวกินกันเลย เมื่อกี้ผมใส่น้ำพริกเผาเข้าไปในตัวจิ๊กโฉ่วมันก็ แปลกๆเหมือนกันว่ะ เดี๋ยวแยกน้ำจิ้มต่างหากออกมาแล้วกันครับ เมื่อกี้ลองละ เออ มันก็อร่อยดี แต่มันก็จะแบบมีความร้อนๆนะ คือรสชาติแบบประมาณว่าเขาจะแบบออกแนวจีนๆอ่ะ นี่ อืม อันนี้ข้างในมันมีไส้เผือก ที่ร้านเนี้ยตัวแป้งเขาเขาจะบางนะครับ เขาทำออกมาแบบร้อนๆอ่ะ ทำสดมาก อร่อยทุกอย่าง ก่อนหน้านี้จำได้ไหมเพื่อนๆ เราไปกินที่ โกอ่านนางศิลา อันนั้นก็จะแบบ ไปแบบ feel ที่แบบบางแสนนะ อันนั้นก็ดี โกอ่านนางศิลาก็ดี แต่ต้องไปแบบเช้าๆหน่อย นะ ส่วนอันนี้คืออยู่ที่กรุงเทพนะ เจริญกรุง แปดสิบเก้า นะ ใกล้ๆเอเชียทีค ที่จอดรถเขามีสองฝั่ง เขาจะมีที่จอดรถที่อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไอ้ตรงนู้นที่จอดรถด้านข้างนั้นเป็นวัดอะไรนะ วัดราชสิงขรนะ แล้วก็เลยไปหน่อยมันจะเป็นโรงงานยาสูบเก่าอ่ะ เขาให้เข้าไปจอดตรงนั้นได้ มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะ รองรับได้เยอะมากที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลย อันนี้ที่ผมกินนะ เป็นลูกชิ้นปลา รสชาติก็โอเคนะ อร่อยอยู่เพื่อนๆ ถัดมานะครับเพื่อนๆนี้เป็นเสี่ยวหลงเปา นะ เดี๋ยวลองดูนะว่าข้างในเป็นไงบ้าง นะ ข้างในน่าจะแบบ ถ้าบางร้านเนี่ยเขาก็จะแบบข้างในเขาจะแบบชุ่มชุ่มฉ่ำมาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่เห็นไหม พอเราจิ้มไปปุ๊บน้ำออกมาเต็มเลย นี่ นะ เพื่อนๆดู นะ คือตัวเนี้ยมันจะต้องมีน้ำแบบนี้แหละข้างในอ่ะ เพราะว่าเวลานั้นเขาต้มน้ำซุปอ่ะใส่เข้าไปด้วย อืม ข้างในจะมีน้ำซุปชุ่มฉ่ำแล้วก็มีเหมือนรสชาติของขิงอ่อน ขิงอ่อนเข้ามาด้วย ลอยๆมา ตัวแป้งก็ถือว่าบางนุ่มประมาณนึงนะ ถือก็ถือว่าดีครับ ต่อไปเดี๋ยวลองเป็นเก๋า อันนี้เป็นฮะเก๋ากุ้งเนาะแม่ อืม ลองดูนะครับ นี่ กลิ่นหอม เดี๋ยวลองดูนะ พอตัดมาเป็นไงนะครับ ข้างใน อ๋อ กุ้งเป็นตัวเลยตรงนี้ คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยดูคลิปเราอะเราไปที่ร้านหมูปูเนื้อติ่มซำตรงพระรามสองมาแล้วตอนนั้นนะครับ อ่า ก็วันนี้ลองมาทานอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้แบบกำลังดังในโซเชียลเหมือนกัน ช่วงหลังนะ ดังมาก ที่นี่บอกว่าเวลาเปิดปิดนะเขาจะเปิดประมาณแปดโมงแล้ว ประมาณอ่าบ่ายสามเนี่ยเขาปิดรับคิวนะ แต่ว่ายังยังนั่งทานได้อยู่นะ หลังบ่ายสามก็ยังนั่งทานได้อยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือที่จอดรถอ่ะเขามีเยอะมาก ไม่ต้องห่วง แล้วก็ที่ผมดูอ่ะ เขาจะหยุดทุกวันจันทร์ หยุดทุกวันจันทร์ นะ แล้วเกิดว่าใครมาก็มีสั่งผ่านไลน์มงไลน์แมนสั่งกลับบ้านก็มี นะครับตวงติ่มซำ บายเชฟยิบ อืม ราคาอาหารเนี่ยมีบวกแวตเพิ่มด้วยนะอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นน้ำชา ชาจีนแบบก็รสชาติไม่ได้หวานเลยนะ เป็นชาจีนแบบ ชาจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เป็นขนมจีบกุ้ง สั่งมาแต่พวกกุ้งนั้นเลย ขนมจีบกุ้งนะครับ อ่า ก็ใส่กุ้งมา ประมาณหนึ่งตัวเหมือนกันเพื่อนๆอ่ะ จริงจังมากอ่ะ ผมชอบนะน้ำจิ้มที่เนี่ย มันจะออกเปรี้ยวอ่ะ จะไม่ได้แบบ เค็มอย่างเดียวมันจะออกเปรี้ยวๆด้วย ชอบเหมือนกัน อืม แล้วก็มีกลิ่นหอม แต่ว่าร้านเขาจะไม่มีแอร์นะ แต่เขาก็จะมีพัดลมระบายอากาศ ก็ไม่ได้ร้อน เดี๋ยวถัดมาผมจะลองกินเป็นอันนี้เป็นซี่โครงหมู เนี่ย ซี่โครงหมูตุ๋น อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะเปื่อยแค่ไหน ซี่โครงหมูกระดูกอ่อนนะครับ กระดูกอ่อนซี่โครงหมูนะครับ เดี๋ยวลองชิมแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะฮะ ตัวน้ำซุปอ่ะเขาผสมมาแบบ ตุ๋นมาแบบรสชาติมีออกรสชาตินะ กลมกล่อมกำลังดีนะ ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยนะ แต่ว่า ตัวหมูอ่ะถามว่าเปื่อยแค่ไหนอ่ะไม่ได้เปื่อยมาก มีความเด้งๆอยู่ แล้วก็แบบ ไอตัวของกระดูกอ่ะมันก็แบบ เยอะเหมือนกัน แต่ก็รสชาติคือแบบ ตุ๋นมาดีว่ะกลมกล่อมดี อันนี้เป็นเมนูชุดในกลุ่มของของทอดนะ มีเผือกทอด ข้าวเหนียวหมูทอด แล้วก็เกี๊ยวทอด อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู ของทอดเขาก็ดีนะ เขาทอดมาแล้วเหมือนเขาน่าจะพักสะบัดน้ำมันไว้อะก็จะไม่ได้อมน้ำมันมาก อันนี้เป็นเผือกทอด มีความรู้สึกว่ามันกรอบมากเลย ตัวนี้ละลายในปากเลย ไอ้เผือกทอดเนี่ย อร่อย เนี่ย แต่เขาก็จะแบบ เขาจะไม่มีรสหวานเลยนะ จะออกแบบกลิ่นแบบ ออกเค็มนิดหน่อย แล้วก็มี พริกไทยข้างในหน่อยๆ แต่ตัวแป้งอ่ะ ดีมาก อันนี้แม่บอกว่าเป็นข้าวเหนียวหมูอ่ะ ข้างในมันก็จะแบบ มี texture ของแบบหมูสับมาอะไรเงี้ย อืม แล้วก็เป็นแป้ง อันนี้ก็อร่อยอ่ะ ไอ้ที่แม่บอกว่าเป็นข้าวเหนียวหมูนี่มันอร่อยดีว่ะ ก็กินมาหลายอย่างแล้ว ผมว่า ไอ้เมนูที่แบบเขาทอดทอดมา เขาถือว่าทอดมาดีนะ แป้งเขาจะบางแล้วก็แบบ ตัวไส้ข้างในอ่ะ ค่อนข้าง ที่จะใส่มาจัดเต็มเกือบทุกอย่าง เหลืออย่างเดียวที่ผมยังไม่ลองคือซาลาเปา อ่ะ เดี๋ยวลองกินซาลาเปาดู อันนี้ซาลาเปาไส้หมูแดง เดี๋ยวลอง นี่ หมูแดงเห็นปะ ตัวของ แป้ง นิ่มมาก ไส้หมูแดงเขาจะเป็นหมูแดงที่แบบมันจะไม่ได้หวานมากว่ะ แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นแบบหอมๆอ่ะ ถ้าใครไปที่เซเว่นอ่ะ ผมว่าของเซเว่นอันนั้นอ่ะกลิ่นมันหอมกว่า แต่อันนี้มันจะแบบ เป็นซาลาเปาหมูแดงที่แบบไม่ได้หวานมาก แต่ตัวแป้งอ่ะนิ่ม ตัวแป้งถือว่านิ่มเลย แต่กลิ่นมันไม่ออกเลย ไม่ได้แบบมีเครื่องเทศเยอะอ่ะ อันนี้ซาลาเปาไส้ครีม เนี่ยมันเป็นลาวาอย่างนี้ เห็นปะ จริงๆมันเยิ้มกว่านี้ แต่เมื่อกี้มันกระเด็นออกไปนะ ลาวามันหายไปแล้วค่อนข้างเยอะ อ่ะ เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้แบบโคตรอร่อยว่ะ อันนี้อร่อยสุด ไข่เค็มลาวาอันนี้สุดๆของร้าน ก็วันนี้ที่ป๊าป๊าเด่นมาทาน ร้านตวงติ่มซำนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เจริญกรุง แปดสิบเก้า นะครับ อยู่ใกล้ๆเอเชียทีคนะครับ ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็อาหารก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวคิดตังค์แล้วเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีนึง แต่รวมๆแล้ว ในเรื่องของติ่มซำเนี่ยเขาก็รสชาติค่อนข้างดี โดยเฉพาะตัวน้ำจิ้มอ่ะผมคิดว่ามันมีความเป็นเอ่อยูนิคที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะ นานๆจะเจอรสชาติประมาณเนี้ยที่แบบติดเปรี้ยวๆเงี้ย แต่บางคนก็อาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบ แล้วก็ในส่วนของไอ้ตัวที่มันเป็นพริกเผาแบบเนี้ย มันก็เพิ่มรสชาติตัดเลี่ยนได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็พวกเอ่อที่ผมชอบก็คือในเรื่องของ ตัวแป้งอะที่เขาใช้มาทำพวกติ่มซำต่างๆอะแป้งเขามีความบาง แล้วก็มีความแบบ ที่แบบแป้งค่อนข้างใสอะนะครับ ก็ถือว่าเอ่อคุณภาพดีนะ ส่วนของซาลาเปาอ่ะเท่าที่กินก็คือแป้งค่อนข้างนุ่ม แต่ที่ที่เด็ดเลยก็คือในส่วนของไอ้ที่มันเป็นไข่เค็มลาวา อันนั้นนะผมว่าเด็ดนะครับ ส่วนของที่เป็นพวก ไส้หมูแดงอะไรเงี้ยก็คือทั่วๆไปนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวคิดตังค์แล้วจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีว่าวันนี้เรากินไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ นี่คือมื้อเช้าของบ้านเรานะครับสำหรับเมื่อกี้นะครับที่เรากินไปทั้งหมดนะครับ ก็ หกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อ่าสำหรับร้านตวงติ่มซำนะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมช่อง VinTer Story ด้วยนะครับ